สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ลงมา เลาะสวนคือเก่านะคะ หลังจากที่มาแต่วัดได้พักผ่อนแหน่แล้ว ลงมาก็ มาเบิ่งต้นพลูดูค่ะ เอาพลูที่เราพยายามสิเอามาปลูก สองสามเที่ยว นี่เที่ยวที่สี่เลยเด้นี่ เอาพันธุ์มาจาก บ้านพี่สาว บ้านพี่สาวในบ้านพุ่นล่ะค่ะ ขอนำเพิ่นเข้าบ้านยามใดก็เอามาสู่เที่ยว มาแล้วก็บ่ติด เนี่ยมาเที่ยวนี้ ติดแล้ว น่าสิติดอย่าง เอ่อติดแบบ ถาวรเลยล่ะค่ะบัดนี้ เพราะว่าเขาเขาสิเป็นถอดยอดถอดหยังขึ้นมาใหม่เบิดเลย อืม นี่เราใส่กระติบข้าว เราใส่ฝากระติบข้าวแล้วก็ ฝังลงลงในดินเลยนี่ แล้วก็ปล่อยให้เขาขึ้นอยู่นำตอที่เราฝังไว้ มันมันเป็นตอไม้ เทิงไม้เทิง เทิงเสาปูน กับเสาต้นไม้เราอยู่แถวนี้ล่ะ ตะกี้มันอันชันขึ้น ถือว่าได้แล้วค่ะนี่ ปลูกยากเนาะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าพลูขาวพะนะ พลูขาวว่าซั่น ได้แล้วสิ่งที่เราต้องการ อย่างขี้ร้ายให้ได้จักกอ จักกอจักเหง้าก็ยังดีเนาะค่ะ มันได้ใช้เด้เนาะ เวลาเราไปวัดไปวา เฮ็ดบายศรีเฮ็ดหยังนี่ก็สำบาย บ่ได้เคี่ยวดอก เผลอๆถ้าเป็นพุ่มใหญ่ๆนี่ก็สิเป็น เป็นไม้ประดับเราได้อีกเด้นี่ พลูนี่ บ่ธรรมดาคือกันค่ะ ได้แล้ว ตอนนี้เราสังเกตเบิ่งโอกาสที่เขาติดยากก็ ก็คักอยู่เด้เนาะค่ะ ถ้าเราบ่ได้นั่นอีหลีก็ได้ มันเป็นเพิ่นว่าอยู่นำเป็นบางคนว่าซั่น เป็นนำบางคน ผู้ลางคนก็ปลูกบ่ติดผู้ลางคนก็ปลูกง่ายง่าย ถือโอกาสถอนเขาออกหน่อยทำความสะอาดให้เขาพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเขาเลื่อยเขาเลื่อยเขาสิไปเกิดใหม่ต่างหาก อุ้ยบ่ได้เห็นกันจักเทื่อ บ่ได้สังเกตเขา เอาเขามา เอาเขามาขึ้นอยู่นี่ละเนาะ ไปจุดที่เราต้องการนี่ ขึ้นอยู่กับเสาต้นนี้แหละ บ่ต้องไปทางใด กอเขาไว้ <laughs> เห็นเด้อ เกิดแท้ เฮาก็ได้ใช้เนาะ จำเป็น ยามนั้นมาอย่าให้มันได้ไปขอเพิ่น ตุ้มนี่ เห็นบ่ค่ะ ตุ้มนี่นี่น่าสิ น่าสิใส่ถุงได้เด้เนาะ เอ๊ะ เป็นตาเฮ็ดดีแท้ เฮ็ดลองเบิ่งแหน่เป็นหยังเนาะ เดี๋ยวสิเฮ็ดลองเบิ่งค่ะ ไม่ลองไม่รู้ขยายพันธุ์แบบใด พอดีซ้ำเราถอนเขาขึ้นมานี่ มันเลื่อยไปน้ำดินน่ะ เห็นบ่ <laughs> เดี๋ยวสิลองเบิ่งค่ะ ลองเบิ่งจักหน่อย ไม่ลองไม่รู้เนาะ พลู พลูกินหมากนี่แหละค่ะ เราจะขยายพันธุ์เขาลองดู เดี๋ยวเราจะตัด ตัดเขาเลย เริ่มตรงไหนดี เริ่มตรงนี้เนาะ เมื่อกี้เราเอากรรไกรตัดกิ่งมาตัด เขาไม่ยอมขาด ต้องเปลี่ยนกรรไกร แน่ เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ ตุ้มแค่นี้ดูสิ เขาจะติดไหม นี่เป็นยอดพลู ยอดพลูที่เราตัดมาแล้วค่ะ เราก็พอดีกับไอ้พ่อบ้านเพิ่น เพิ่นมี คุยบักพร้าวอยู่ คุยมะพร้าว เพิ่นก็มีดินที่เพิ่นคลุกผสมกันไว้แล้ว ดินเราก็เอาน้ำดิน ดินน้ำ น้ำสวนเรานี่แหละ ค่ะ ผสมดินไว้ เราสิเอาลงสดๆนี้เลยค่ะ หรือเพิ่นมีชุบนั่นเดี๋ยวฮึ ยังไงเราก็ต้องลอง บ่ลองบ่รู้เนาะ เนี่ย เขาลงใส่เลยค่ะ นี่แหละ มือหนึ่งก็คาถือกล้อง <laughs> ก็บ่ถนัดปานใด ก็ไม่เป็นไร งานเราเอง งานเราเอง ทดลองอยู่แถวๆนี้ล่ะค่ะ กับพืช ทดลองกับพืชเราอยู่แถวนี้แหละ ทดลองทดสอบเบิ่ง เราบ่ลองเราก็บ่รู้เนาะ เนี่ยเราลอง เราลองจำต้นหยังล่ะฮึ เขาบ่ติด <laughs> อันนี้ก็เป็น บ่ทันแม่นของเก่าเด้อค่ะนี่ เพราะว่าเราเอามา พืชบ่ทันได้กินอิหยังนำเขาจักเม็ดนี่ เสียดายเขา ขุยมะพร้าว พลูขาว พลูขาวอยู่บ้านพี่สาวงามงามเลยค่ะนี่ เราก็สะออนนำเพิ่นหลาย เด้อ อันนี้รอบนี้เป็นรอบขยาย ที่เราไปตัดมานั่นแหละ ทำลองดู เดี๋ยวเราสิรดน้ำซะก่อน ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะงานนี่ ค่อยถ้าเบิ่งตอนต่อไปเขาสิเป็นจั่งใด <laughs> เราปลูกเขาลงถางแล้วเราก็เอา เอาถุง เอาถุงมาคลุมเขาไว้ มี มี มีหลักมา หลักมาปักค่ะ เราเอาหลักมาปัก เราก็บ่มั่นใจเขาปานใด ทดลองเบิ่งค่ะ เอามาคลุม คลุมแบบควบแน่นนั่นแหม ทำแบบควบแน่น เฮ็ดไว้จักอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนเนาะ แล้วจั่งค่อยสิเปิดเขา มัดปากเขาไว้ ควบแน่นเข้าไปก่อน พออาทิตย์สองอาทิตย์รากเขาออกแล้วเราก็จั่งค่อย จั่งค่อยเปิดถุง เรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ วางไว้นำกันกับกลุ่มของไม้ของพ่อบ้านนี่ล่ะ พ่อบ้านเพิ่นก็เฮ็ดหลายโตเด้ค่ะนี่ ก็ไผ่ นี่เพิ่นว่าไผ่ไร่ ไผ่ไร่ นอไร่ <laughs> นอไร่ที่บ้านเฮา เบิ่งดู อันนี้เป็นต้นเบาบับ เบาบับ ที่มันแตกกิ่งแตกหยังออกมา มานี้มานาบ่สวยนะ เฮาตัดออกมา เพิ่นก็เลยเอามาตัดท่อน ตัดท่อนช้ำไว้ต่อ ก็ ก็น่าสิโอเคอยู่ค่ะ อันนี้ไผ่ของเพิ่น เพิ่นเอา เพิ่นเอาถุงมาสวมปลายไว้ อันนี้เพิ่นกำลังฝึกกำลังหัด โอเคนะคะ